สวัสดีครับ ผมหมอนนท์นะครับ จากคลินิกทันตกรรมบ้านสวนระนองครับ คลินิกของผมนะครับก็จะเน้นย้ำในการที่จะหาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อมาใช้ในการดูแลสุขภาพช่องปากของคนไข้ให้ดียิ่งขึ้นไปครับ จังหวัดระนองของเราเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของน้ำแร่เป็นอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำแร่ที่พักหรือว่าออนเซ็นต่างๆ ทุกๆอย่างเนี่ยเกี่ยวข้องกับน้ำแร่เป็นอย่างมากครับ โดยน้ำแร่ของจังหวัดระนองเนี่ยมันดีต่อสุขภาพหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไม่มีสารตกค้างจำพวกคลอรีน หรือพวกกำมะถันครับ และมากไปกว่านั้นครับ น้ำแร่เนี่ยก็ยังส่งผลดีต่อระบบหลอดเลือดครับ จะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี นั่นหมายความว่าสุขภาพเกี่ยวกับหัวใจก็จะต้องดีตามครับผม ซึ่งข้อดีของน้ำแร่นี้เองครับทำให้หมอเล็งเห็นว่าถ้าเรามีการบูรณาการระหว่างการนำน้ำแร่และนำมาใช้ในการรักษาทางทันตกรรมในช่องปากเนี่ยเกิดผลดีแก่คนไข้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ เครื่อง EMS Airflow นะครับ หมอจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราจะใช้แค่ สาม step เท่านั้นครับ อย่างแรกนะครับจะทำการย้อมก่อนนะครับ ย้อมคราบไบโอฟิล์มหรือคราบจุลินทรีย์ในช่องปาก หลังจากนั้นเราจะเห็นสีม่วงๆ สีชมพูนะครับ นั่นคือคราบจุลินทรีย์ที่เราจะต้องทำการกำจัดออกครับ ขั้นตอนที่สองครับ คือการพ่นครับ การพ่นเนี่ยก็คือเป็นการพ่นน้ำและลมออกมา ซึ่งสิ่งที่หมอใช้เนี่ยจะเป็นน้ำแร่นะครับ จะส่งผลที่ดีต่อสุขภาพในช่องปาก ไม่ว่าจะเป็นฟันและเหงือกครับผม และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่สามครับ การขูดครับ การขูดของเครื่อง EMS Airflow เนี่ยต่างจากการขูดหินปูนอย่างทั่วไป เพราะว่าเขาจะขูดด้วยน้ำอุ่น และขูดด้วยระบบ เอ ไอ มั่นใจได้เลยครับว่ามันจะไม่กระเทือน ไม่เจ็บ และเสียวเหมือนที่คนไข้เคยผ่านการขูดหินปูนที่ใดมาครับ สิ่งที่หมออยากจะมอบให้คนไข้มากที่สุดนะครับ นั่นคือประสบการณ์ทำฟันที่ดีครับ ความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างการทำฟันครับ และสุดท้ายแล้วนะครับ อยากให้คนไข้มั่นใจได้เลยครับ ว่าคนไข้จะได้รับการรักษาที่ดีที่สุด และหมอพร้อมที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่คนไข้ครับ